สวัสดีครับพวกเราครัวกูเหน่อครับ วันนี้ทานข้าวครับมื้อกลางวันวันนี้ว่างๆครับ เลยชวนมากินนี้ครับ กุ้งทอดคั่วพริกเกลือนี่อันนี้เป็นเมนูทานกับข้าวก็ได้ครับทานเล่นก็ได้กุ้งทอดคั่วพริกเกลือที่ร้านเราจะมีสองอย่างนะครับมีกุ้งก้ามกรามแล้วก็กุ้งขาว อันนี้จะเป็นกุ้งขาวนะครับ นี่ ราคาก็จะต่างกันนิดนึงครับกุ้งก้ามกรามก็จะแพงกว่าหน่อยหนึ่ง ก็อร่อยคนละแบบครับ อันนี้จะเป็นกุ้งขาวกุ้งกุ้งคั่วพริกเกลืออันนี้จะเป็นเมนูของกุ้งกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ ก็จะเป็น คั่วแห้งๆแล้วก็จะเป็นพริกกระเทียมเจียวแบบนี้ครับ รสชาติก็จะออกเค็มๆหอมๆหอมๆคั่วนะครับ ทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวก็ได้ครับอร่อย พวกเราครัวกูเหน่อนะครับร้านพวกเรานะครับจะอยู่ในหมู่บ้านจระเข้ถ้ำพันเลยครับอยู่ใกล้ๆกับวัดนะครับก็พิมพ์แผนที่ใน Google Map ก็ได้ครับหรือก็ ทักมาในเพจหรือโทรมาสอบถามกันได้ครับเส้นทางแต่จะอยู่ในหมู่บ้านจระเข้เลยครับห้ามไม่ยากครับพวกเราครัวกูเหน่อนะครับก็จะเป็นมื้อกลางวันมื้อเย็น นะครับ ยังไงก็เรียนเชิญทานอาหารได้ครับครัวกูเหน่อยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ